สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะมากินอ่อมไก่นะคะ อ่อมไก่นี่ เนื้อสะโพก2ชิ้นนะคะ รอให้เขาเย็นนานมากเลยรอไม่ไหวทำแบบเย็นๆนี่แหละค่ะ เครื่องแกงของเราก็มีพริกแดงจินดา หอม ตะไคร้ข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผักเราก็จะมีนี่มะเขือม่วงนะคะ เหลือลูกหนึ่ง แล้วก็จะมีบวบนะคะ แล้วก็มีผักชีลาว มีต้นหอมนะคะ มีผักชีไทยนะคะ มีกวางตุ้งนะคะ ของไทยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลย วันนี้เราก็จะกินแกงอ่อมไก่ทั้งวันเลยนะคะ จะทำให้ร่างกายแล้วก็ลำไส้นะคะ ดีนะคะ ดีกว่าดีต่อสุขภาพนะคะ จริงๆแล้วพยายามหาปลานะคะ พอดีไปช่วงสายๆปลาไม่มีก็เลยเอาเนื้อไก่นี่แหละ โอเค เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงอ่อมไก่นะคะ นี่โดพริกของพี่ตู่ พี่ตู่จะชอบแบบหอมๆนะคะ กินแล้วชื่นใจนะ แล้วก็เนื้อสะโพกไก่ เราก็ หั่นเรียบร้อยหั่นบางๆมีกระดูกหมูนิดหน่อยนะคะกระดูกหมูที่จริงต้องเคี่ยวนะคะเนี่ย ใส่ไปนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีคนอร์ก้อนซุปนะคะ ต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ แล้วแต่ใครจะใส่เข้มข้นมากก็ไม่เป็นไรแล้วก็จะมีปลาร้าต้มสุกของน้ำปลาร้าปรุงรสนะคะพี่ตู่ใช้ยี่ห้อนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะคะ ตำมั่วนะคะนี่ ปรุงก็ไม่ใส่อะไรมากแค่นี้เองนะคะน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า เราก็เอา หมูกับไก่ไปรวนก่อนนะคะ จริงๆแล้วอ่อมไก่ก็คือ ต้มนะแต่พี่ตู่ชอบ รวน เคี่ยวกับนี้นะคะ ทำตามก็ไม่ว่านะมัน ของบ้านใครก็บ้านใครนะ นี่พี่ตู่มีกระดูกหมูด้วย นี่ค่ะ เราเอาไอ้รวนให้เขา สุกแค่ 70% 80% ก็ได้นะคะ อุ้ยหอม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 แล้วนะหอมแล้วนะ จากนั้นเราก็จะใส่ มะเขือ ลงไป คือพูดง่ายๆว่าพอใส่น้ำไปชิมแล้วก็กินได้เลยนะ มะเขือม่วงนี่ย่างอร่อยนะมะเขือม่วงย่างกินกับจิ้มแจ่ว ย่างกินเฉยๆก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ถูกด้วยนะลูกไม่ถึง10 บาทนะ อุ้ยหอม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 ใส่น้ำไปให้แค่ท่วมผักนะคะ เพราะว่า อ่อมไก่อ่อมเนื้อนะ น้ำขลุกขลิกนะคะ อ่อมไก่อ่อมเนื้อน้ำขลุกขลิกนะคะอย่าไป ใส่น้ำเยอะ จะ นี่ใส่น้ำเท่านี้เองค่ะน้ำแค่ท่วมผัก สุดท้ายนะเราจะใส่ผักชีลาวแล้วก็ ต้นหอม ผักชีไทยนะคะ เราไปดูแกงอ่อมกันเลยจ้านี่เห็นไหมคะ แกงอ่อมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มะเขือ บวบนะคะก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ตู่ชิมแล้วหวานหวานที่ต้องรอคือพี่ตู่อยากให้กระดูกเขาสุกหน่อยนะ นี่สุกเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาชิมว่า แกงเราเค็มหรือเปล่าหรือพอดีหรือนัวนะหลังจากเราใส่ซุปไปแล้วเนาะก้อนซุปไปหนึ่งก้อนนะ หวานผักค่ะหวานผักแล้วก็หวานเครื่องแกงนะคะ เราจะใส่ เราจะใส่ น้ำปลาร้าไปแค่2ช้อนโต๊ะนะคะ1 2นะคะ2ช้อนโต๊ะหอมมากเลยหอมมากเลยหอมจริงๆใส่แค่ คนอก้อนนะคะ1ก้อนแล้วก็น้ำ ท่วมแค่ผักนะคะ น้ำปลาร้าเขาปรุงให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะแล้วก็พอแค่นี้จากนั้นเราก็จะใส่ หัวหอม ผักชี แล้วก็ผักชีลาวของอร่อยเลยนะคะ ผักชีของอร่อยกับการทำอ่อมนะคะ กินยังไงก็อร่อยนะผักชีลาวนะ นี่เราเอาแค่ เขาสลดนะไม่ให้เขาเปื่อยนะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ไปกินได้แล้วนะจ๊ะ นี่ อร่อยชื่นใจ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ แกงอ่อมไก่พี่ตู่ เราจะใส่ ใบมะกรูดก็ได้นะคะ โอเคไหม